เชิญท่านกัลยารุ่งวิจิตรชัยครับ10 นาทีนะฮะ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะคะดิฉันนางสาวกัลยารุ่งวิจิตรชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานคะวันนี้เป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ ต้องกราบเรียนท่านประธานนะคะว่าดิฉันเห็นด้วยกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะคะเพียงแต่ไม่เข้าใจวิธีการที่ท่านจะใช้เงินซึ่งดิฉันคงจะไม่อธิบายตรงนี้นะคะเนื่องจากเพื่อนสมาชิกก็คงได้พูดถึงวิธีการต่างๆที่จะใช้เงินในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน หลายวิธีแล้วนะคะดิฉันอยากจะถามเพียงแต่ว่าการลงทุน2ล้านล้านบาท ของรัฐบาลชุดนี้ ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นจริงหรือ ดิฉันอยากจะถามท่านประธานผ่านไปทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคะว่า ท่านมองในแง่ไหนคะ ท่านมองในแง่ของมหภาค ในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของนักธุรกิจในเรื่องของผลประโยชน์มองในเรื่องของตัวเลขจำนวนมากๆแต่ท่านได้มองในเรื่องของจุลภาค ในเรื่องของคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนหรือพี่น้องประชาชน คนที่เป็นประชาชนธรรมดาธรรมดานะคะท่านประธานตรงนี้นะคะดิฉันอยากจะกลับเรียนว่าจังหวัดสระบุรีของดิฉันเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีโครงการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในงบประมาณ2ล้านล้านบาทนี้ผ่านทั้ง3เส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางราง ทางน้ำหรือว่าทางถนนนะคะ จริงๆนะคะท่านประธานดิฉันเห็นว่า ท่านบอกว่าทำโลจิสติก เพื่อการขนส่งเพื่อการคมนาคมให้มีความสะดวกมีความรวดเร็วนะคะแต่ดิฉันว่าท่านไปเร็วแต่คนสระบุรีจะไปไม่ได้นะคะจะไปช้ากว่าที่อื่นนะคะ ในโครงการ ของรัฐบาลชุดนี้นะคะดิฉัน อยากจะสอบถามท่านประธานนะคะในเรื่องของการก่อสร้าง โรงรถจักรแห่งใหม่ที่อำเภอแก่งคอยของจังหวัดสระบุรีนะคะงบประมาณ 1,000 ล้านบาทตรงนี้นะคะท่าน ปัจจุบันนี้นะคะเทศบาลเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะมีประชากรหนาแน่นถึงเกือบแสนคน มีทางรถไฟผ่านกลางเทศบาลเมืองสระบุรีรถไฟวิ่งตอนนี้นะปัจจุบัน150ขบวนต่อวัน ค่า TM หรือค่าจุดตัดระหว่างทางหลวง กับรถไฟ เกือบ 100,000 คัน ขาดเพียงเล็กน้อยค่ะท่านคะ ดิฉันเห็นในเล่มค่ะท่าน มีในเรื่องของสะพานที่จะใช้แก้ปัญหาข้ามทางรถไฟ 83 แห่งอยู่ในหน้าต่อไป ไม่มีในเขตเทศบาลเมือง ท่านไปทำให้ที่อำเภอแก่งคอยเพราะว่าเป็นอำเภอของ โครงการแต่ท่านได้คิดถึงผลกระทบได้ศึกษาแนวทางโดยละเอียดรอบคอบ ในการที่ท่านจ้างค่าที่ปรึกษาถึง17ล้านกว่าบาทเนี่ยท่านได้ศึกษาโครงการอย่างละเอียดหรือเปล่าดิฉันก็อยากจะทราบนะคะว่า ค่า TM ขนาดนี้ รถไฟที่ยังไม่มีการวิ่งเพิ่มเข้าไปอีก100กว่าขบวนก็ตกวันละ300ขบวน ท่านประธานลองคิดดูนะคะ ตอนนี้ 6-7 คัน ต่อชั่วโมง ถ้าโรงรถจักรแห่งนี้ใช้การได้ ตกเกือบ20คันต่อ1ชั่วโมง อยู่กันยังไงคะคนสระบุรี วิ่งทั้งกลางวันวิ่งทั้งกลางคืนท่านประธานคะ ท่านประธานคะ ท่านเคยถูกปลุกทั้งคืนไหมคะ เวลาท่านนอนไม่หลับเพราะรถวิ่งทั้งคืนแล้วนอนไม่ได้เนี่ยสุขภาพจิตตรงนี้เนี่ยจะอยู่กันยังไง ดิฉันก็อยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่าน ให้ท่านไปศึกษาโครงการให้ละเอียดรอบคอบหาวิธีการแก้ปัญหาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนในชุมชนในเรื่องนี้ด้วยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ในเรื่องของ จังหวัดสระบุรีที่ดิฉันกลับเรียนนะคะว่าในเรื่องของรางแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของถนน เราเป็นจังหวัดเดียวนะคะถ้าไม่นับกรุงเทพมหานครที่มีถนนสายหลักตัดผ่านถึง2เส้น นะคะทางหลวงหมายเลข1และหมายเลข2ก็คือถนนมิตรภาพกับถนนพหลโยธินนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ท่านจะทำระบบขนส่ง ท่านประเสริฐคะท่านเดินทางกลับ โคราชท่านผ่านสระบุรีทุกวันท่านรู้เส้นทางหลับตาท่านก็มองเห็นดิฉันต่อสู้เพื่อที่จะให้เกิดสะพานกลับรถบนถนนมิตรภาพและก็ถนนพหลโยธินมา5 ปีแล้วค่ะท่านคะตั้งแต่ดิฉันเริ่มเป็นสสดิฉันต่อสู้ ท่านคงรู้จักยูเทิร์นปิยณัฐ ปิยณัฐนี่ คือท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะท่านปิยณัฐวัชราภรณ์ดิฉันไม่ได้เป็นผู้ตั้งชื่อยูเทิร์นนี้นะคะคนสระบุรีและคนที่ใช้เส้นทางนี้รวมทั้งแขวงการทางกรมทางหลวงรู้จักในนามว่ายูเทิร์นปิยณัฐ อยู่ที่ถนนมิตรภาพ นะคะ แล้วเขามักจะเอาชื่อคนดังตั้งชื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุดิฉันคนพื้นที่ค่ะแล้วถึงยังไงดิฉันก็คงจะยังดังไม่พอ ดิฉันไม่อยากให้มียูเทิร์นยิ่งลักษณ์ ไม่อยากให้มียูเทิร์นท่านประเสริฐดิฉันจะเสียใจมากค่ะท่านคะไม่อยากให้บนถนนในจังหวัดสระบุรีทั้งสองสายมีชื่อสมาชิกสภาผู้แทนไปปรากฏอยู่นะคะท่านช่วยดิฉันหน่อยนะคะว่าในเมื่อท่านจะทำให้เกิดความรวดเร็วต่อระบบการขนส่งท่านก็ควรทำให้เกิดความปลอดภัยด้วย ท่านต้องคิดถึงหัวจิตหัวใจของคนที่อยู่ในชุมชนที่เขาอยู่กันอยู่อย่างสบายอยู่แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะทำเพื่อจะผ่านไปเพื่อให้เร็วท่านไปเร็วนะคะแต่คนสระบุรีไปไม่ได้ นะคะทิ้งชีวิตอยู่แต่ละยูเทิร์นเนี่ยทุกปีเป็นนับเป็นไม่รู้หลายหลายร้อยศพแล้วค่ะดิฉันไม่อยากนับแล้วนะคะก็ นี่คือเรื่องของถนนนะคะแล้วยังมีเรื่องของแม่น้ำ นะคะสระบุรีก็เป็นเมืองที่มีแม่น้ำป่าสัก ดิฉันก็เปิดดูในเล่มเช่นเดียวกันนะคะท่านประธาน ในเล่มนี้นะคะ มีการสร้างมีโครงการที่งบเป็นหมื่นหมื่นล้านที่จะทำระบบการขนส่งในน้ำทางน้ำซึ่งต้องกราบเรียนว่าดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากนะการขนส่งทางน้ำเนี่ยเป็นการประหยัดลดรายจ่ายแล้วก็ขนส่งได้ทีละมากๆเรามีเรือขนส่งที่เรียกว่าเป็นเรือเมขนส่งสองชั้นบรรทุกวัสดุก่อสร้างได้เป็นหลายๆร้อยหลายๆพันตันนะคะเป็นการประหยัด แต่ ในส่วนของการสำรวจลำน้ำป่าสักซึ่งมีการ ตั้งงบประมาณในการทำตลิ่งเพื่อที่จะป้องกันการ กัดกร่อนหรือกัดเซาะของริมน้ำเนี่ยนะคะเรียนก็อยากจะให้ท่านทำให้ครบไม่ใช่ไปทำอยู่ที่เฉพาะบางจุดเช่นไปทำที่อ่างทองข้ามไปที่นครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านก็อย่าวิ่งผ่านจังหวัดสระบุรีของดิฉันสิคะ ถ้าท่านจะต้องผ่านด้วยท่านก็ต้องทำให้ตลอดลำน้ำนะคะเพื่อที่จะได้ให้คนที่ต้องใช้ตัวเป็นทางผ่านเนี่ย ได้เขามีความสุขบ้างมีคุณภาพชีวิตที่ดีบ้างนะคะท่านประธานคะดิฉันก็อยากจะสรุปจาก3ตัวอย่างที่ดิฉันกล่าวมาซึ่งเป็นการขนส่งดิฉันไม่ได้ขัดขวางนะคะในการที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานทุกเส้นทางผ่านจังหวัดสระบุรียินดีด้วยซ้ำแต่อยากให้ท่านมีความรอบคอบ มีความชัดเจนโครงการตรงไหนสมควรทำท่านต้องทำค่ะท่านต้องคิดว่า ตัวเลขเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพชีวิตนะคะอยากให้ท่านมองในมุมนี้มองหัวใจของชาวบ้านธรรมดาเวลาเขาจะต้องอยู่กับปัญหาที่ท่านทิ้งเอาไว้นะคะ อยากให้โครงการต่างๆของรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนดิฉันให้ความสนับสนุนได้ค่ะถ้ามันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนดิฉันไม่ขัดขวางนะคะดิฉันยินดีค่ะ แต่ขอให้เกิดประโยชน์จริงๆนะคะท่านประธาน ดิฉันเองเนี่ยเป็นคนสระบุรีดิฉันก็เอาคำถามต่างๆมาฝากท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานไปนะคะในฐานะเป็นตัวแทนของคนสระบุรีแล้วก็เป็นตัวแทนของพี่น้องราษฎรทั่วประเทศด้วยนะคะก็คงจะจบตรงนี้นะคะตอนนี้ก็ใกล้เดือนเมษาแล้วอีก2วันนะคะท่านประธาน ดิฉันได้รับบทกลอนนะคะจากท่านนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติขออนุญาตอ่านสักไม่เกิน2วินาทีนะคะ ร้อนตัวเลขเงินกู้ บูล้างผลาญร้อนเป็นล้านล้านทลาย ขายความหวัง ร้อนชาตินี้ ใช้หนี้ ชาติหน้ายัง ร้อนเลื้อรัง อาละวาดถึงชาติโน้นเลยค่ะท่านประธานค่ะขอบคุณค่ะ